บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ สลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้วิชาฟิกนะ ในวันที่ สิบแปด เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หลังจากที่ทำการสอบกลางภาคไปนะครับ นักเรียนยังเหลือคะแนนเก็บอยู่อีก ยี่สิบห้า คะแนนนะ ก็คงจะต้องสอบกันไปเรื่อยๆนะครับนะก่อนเรียนครับยกมือขอดุอาครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบี้ซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮ์มันโอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอามีน อ่าคราวที่แล้วนะครับเราพูดถึงเรื่องซะกาตไปวันนี้ก็จะมาทบทวนเรื่องตรงนั้นก่อนนะก่อนที่เข้าเรื่องนะครับ ทบทวนเรื่องซะกาตครับ ข้อที่หนึ่งซะกาตอยู่ในรุกลอิสลามทั้งห้าจำได้ไหมรุกลอิสลามนั้นมีอยู่ห้าประการนะซะกาตอยู่ในรุกลอิสลามข้อที่ สามนะ ข้อที่สองครับซะกาตสามารถช่วยเหลือสังคมมุสลิมได้เพราะอะไรครับคนที่รับซะกาตนั้นเป็นคนจนนะคนที่ให้นั้นเป็นคนรวยหรือคนที่มีความสามารถที่จะให้กับคนอื่นได้นะคนที่มีสิทธิ์ได้รับซะกาตนั้นมีกี่จำพวกมีแปดจำพวกนะแปดจำพวกนั้นหนึ่งในนั้นก็คือคนจนคนขัดสนนะครับ สามมุสลิมที่ครบเงื่อนไข วาญิบวาญิบแปลว่าทำได้บุญไม่ทำถูกลงโทษจำเป็นต้องออกซะกาตนะ มีเงื่อนไขครบครับจำเป็นต้องออกซะกาตหนึ่งจึงเงื่อนไขคือการเป็นมุสลิม สี่ครับ มีหลักฐานจากอัลกุรอานและหะดีษบอกในเรื่องนี้ในกุรอานจำได้ไหมว่าอากีมุสซอลาตะวะอาตุสซะกาตะ พวกท่านทั้งหลายจงละหมาดและจงจ่ายซะกาตหะดีษก็บุนิยันอิสลาบุนิยันอิสลามุอะลาคอมซินอิสลามนั้นประกอบถูกโครงสร้างมาด้วยกับห้า ประการนะครับ อ่ะความหมายของซะกาตครับ ความหมายซะกาตซะกาตคืออะไร นะอิสมุนลิมายักรุยูอันมาลินเอาบะดานินอาลาวะจอินมักซูซิน ชื่อของสิ่งที่ถูกออกไปจากร่างกายหรือว่าทรัพย์สินตามนัยยะที่กำหนดนะร่างกายหรือว่าทรัพย์สินตามนัยยะที่กำหนดนะครับ เปิดนักเรียนเปิดไปที่หน้าที่สิบเจ็ด นะ อันนี้ไม่ต้องเขียนตามนะครับเพราะเราคิดว่าถ้าเกิดเขียนตามเนี่ยอาจจะ เข้าใจยากนะครับเปิดไปที่หน้าสิบเจ็ด หัวข้อที่สองนะครับ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของ ประเภทของซะกาตและก็ฮุกกลมของมันนะแล้วก็ ฮุกกลมของผู้ที่ปฏิเสธการออกซะกาตนะครับอันนี้ฟังก่อนนะหน้าสิบเจ็ดฟังเฉยๆฟังคุณครูอ่านเฉยๆซะกาต terbahagi kepada dua bahagian bahagian. Pertama, zakat badan fitrah. Dua, zakat harta. Zakat harta seperti pertama, emas dan perak. Dua, perniagaan. Tiga, binatang. Empat, buah buah-buahan นะอันนี้ฟังเฉยๆนักเรียนนะแต่ว่าเนื้อหาความเข้าใจนั้นจะเป็นภาษาไทยนะครับ อันที่สองหน้าสิบแปดเปิดไปที่หน้าสิบแปด Hukum mengeluarkan zakat. Hukum mengeluarkan zakat wajib ke atas tiap-tiap orang Islam yang cukup syarta dan dihukum kafir ke atas orang yang mengingkarkannya นะ อ่ะตัวนี้ ตัวนี้นะครับ แปลว่าปฏิเสธปฏิเสธการออกซะกาตอ่ะนี้เข้ามาใน อ่ะเนื้อหาของมันนะเนื้อหาจากเมื่อกี้นะครับ ประเภทของซะกาตหน้าที่สิบเจ็ดนะหน้าที่สิบเจ็ดซะกาตแบ่งออกเป็นสองชนิดอันนี้เคยเรียนไปแล้วนะจำได้ไหม อ่าอันที่หนึ่งก็ซะกาตฟิตรออันที่สองซะกาตทรัพย์สิน นะซะกาตฟิตรอเนี่ย เราเรียนไปแล้วครับความหมายซะกาตฟิตรอคือการออกอาหารหลักสำหรับคนที่มีชีวิตอยู่จนถึงวันสุดท้ายของเดือน รอมฎอนนะ ออกอาหารหลักนะของเราออกข้าวสารสองกิโลเจ็ดขีดโดยเนียดออกซะกาตว่านี่คือซะกาตฟิตรอของฉันในปีนี้ซึ่งเป็นฟัรดูบนฉันเพื่ออัลลอฮฺตะอาลานะฮุกกลมการออกซะกาตนั้นเป็นวาญิบนะในการฟิตรอนี่มีเวลาฮุกกลมเวลาของการออกซะกาตอยู่ห้า ฮุกกลมหนึ่งฮุกกลมอนุญาตให้ทำได้เมื่อเข้าเดือนรอมฎอน สองฮุกกลมวาญิบเมื่อหมดเดือนรอมฎอนสาม เวลาที่ดีที่สุดหรืออัฟดอนก็คือก่อนละหมาดอีดสี่เวลามักโรหลังละหมาดอีดห้าเวลาฮารอมหลังวันอีดอ่ะอันนี้ซะกาตทรัพย์สินครับ ซะกาตทรัพย์สินอันที่สองซะกาตทรัพย์สินซะกาตทรัพย์สินเช่น สิ่งที่ต้องออกซะกาตนะครับเมื่อครบ จำนวนของมันเงินทองการค้า บินาตังเมื่อกี้สิ่งเพาะปลูก บัวบัวหันเอ่อปศุสัตว์ปศุสัตว์ก็เช่นแพะแกะวัวควายอูฐ สี่บัวบัวหันก็สิ่งเพาะปลูกนะ อ่ะนักเรียนที่หน้าที่สิบแปดนะครับ ฮุกกลมของการออกซะกาตศาสนาตัดสินว่าเป็น วาญิบ วาญิบนี่แสดงว่าปฏิเสธไม่ได้นะบนคนที่นับถือศาสนาอิสลามที่ครบเงื่อนไข และจะถูกตัดสินว่าเป็น กาเฟรวะลียาซุบิลละห์สำหรับบุคคลที่ปฏิเสธการจ่ายซะกาตนะมีสตังค์แล้วเนี่ยไม่จ่ายซะกาตปฏิเสธอีกนะฮุกกลมของเขาก็จะกลายเป็นกาเฟร นะอ่ะไปย้อนกลับไปหน้าที่สิบหกครับแบบฝึกหัดที่สี่ โยงเส้นให้สัมพันธ์กันทำในหนังสือนะครับไม่ต้องส่งนะเขียนตามคุณครูเลยนะครับนะแล้วก็หนูก็โยงเส้นเข้าไปหากันนะครับ อ่า ข้ออลิฟครับ คนอิสลามถูกวาญิบ วะอากีมุสศอลาตะ บุนิยันอิสลาม ซะกาตคือหนึ่ง ข้อบาครับ ดาริปัตรุกลอิสลามจากรุกลอิสลาม อาลาอันที่สองอาลาคอมซิน อันที่สามวะอาตุสซะกาตา อันที่สี่ให้ออกซะกาตโยงเส้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องส่งคุณครูนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ